สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
คือสำหรับผมครีเอทีฟมันเหมือน good story อ่ะคืองานที่ทำทุกวันนี้เนี่ยเกิดจากข้อมูลที่สะสมอยู่ในตัวตลอด เวลาเราอ่านเจออะไรข่าวสารอะไรเราก็เก็บมันไว้ ตัวนี้ดูหนังไม่ได้มีความสุขดูเสร็จแล้วพอเจอซีนประทับใจจะรีวายดู แล้วก็จดความรู้สึกบางอย่างที่ได้เอาไว้ จะทำอย่างนี้ตลอด
จากที่ Far East ตอนนั้นเนี่ยเราทำงานดีไซน์ทำอยู่นานไหมฮะ
ก็อยู่อยู่ Far East สักสองสามปีก็มีรุ่นพี่ที่ Far East ก็มาอยู่โอกิวีเป็นฝ่าย media เงี้ยเขาบอกว่ากรมันอยู่ที่นี่เถอะ
ครับ
คือเขาคงเห็นโอกิวีมันเป็นบริษัทที่มีเหมือนกับมีการ train มีการมีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวเข้ามาใหม่เรื่อยๆตลอดเวลาก็ย้ายมาย้ายโอกิวี
ครับ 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 ตอนครั้งแรกที่พี่กรณ์เข้ามาที่โอกิวีเนี่ย จริงๆเราตำแหน่งคืออะไรครับ
art director ละตอนนั้น จริงๆ โชคดีโชคดีที่ได้นายดีสองสองท่านอย่างคุณสุนันทาตุลยทันที่เป็นกรรมการจัดการสมัยโน้น
ครับ
แล้วก็
ครับ
คุณแบร์รี่โอเว่นคนที่เป็นครีเอทีฟเบียร์ไทยอะฮะ
ครับ
คือพอมาหารุ่นพี่ที่นี่เอางานให้ดูแบร์รี่เขาก็เดินมา ผมยังไม่รู้เลยว่าคือเจ้านายอะแกก็เสื้อยืดกางเกงยีนเดินหัวเราะโอ้โห
อืม
แล้วพี่โตเป็น art di ก่อนเนี่ยแกบอกว่าเนี่ยก่อนเขา
ครับ
junior มาก็อยากทำงานที่นี่นี่เป็นงานเขาเนี่ยแบร์รี่ก็มองโอ้โห
อืม
good good โอ้โห good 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 คือจริงไม่จริงไม่รู้อะแต่มันมันเหมือนหล่อเลี้ยงชุบชีวิตให้คนที่เพิ่งพลัดมาที่ใหม่แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำงานกับที่นี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วพอมาอยู่เขาก็เป็นคนอย่างนั้นจริงเขาบอกให้ทำเลยทำไม่ได้บอกเดี๋ยวเขาช่วย ตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยู่นานมาก เคยมีเอเจนซี่อื่นก็แบบชวนไปทำก็ทำแต่ว่าก่อนเงินเดือนเท่าไหร่ร้อยบาทสมมติเงี้ยผมให้สองร้อยรถคันหนึ่งแล้วก็ตำแหน่งซีดีตอนนั้นกินขนมจีนขนมจีนกันพูดเราจากปาก <laughs> เยอะขนาดนั้น คือรู้สึกว่าหวั่นไหวนะโชคดีนะที่ตัดสินใจคิดว่าเรามองเป็นแบบยั่งยืนมากกว่ามั้งเราจะลัดหนทางรายได้ภายในชั่วข้ามปีโดยการย้าย เราก็มองว่าอย่างเจ้านายเราเขาอยู่ที่นี่เขาเป็นลูกจ้างที่นี่ยืนยาวเขาไม่ได้เป็นรับจ้างแบบ เอ็ม ดี ทั่วไป เราย้ายปุ๊บอาจจะได้เลย แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่หนทางที่ยั่งยืนนะสามปี success ก็เปลี่ยนไปเราอ้าวคนที่จ้างเรามาเรียกเรามาไปไหนเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เปลี่ยนไป อืม แล้วก็เลยปฏิเสธอันนั้นไป
ครับ ตอนมาโอกิเว่ใหม่เนี่ยทำโปรโมชั่นเซ็นทรัลสมัยก่อนเศรษฐกิจมันดีมั้งทำทีวีเรื่องหนึ่งอะงบประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น บาท หลังจากเสนอลูกค้าเสร็จในเวลา produce วันเดียว
โอ้โห
คือคือถ่ายตอนเช้าตกเย็นก็ตัด แล้วก็ใส่เสียงจะดึกถึงเช้าก็แล้วแต่
แล้วก็ส่ง
ส่งเซ็นเซอร์ by air เลย แต่สนุกฮะตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมีประสบการณ์แล้วก็มีความได้เปรียบเรื่องเรื่องฟิล์มเรื่องเรื่องหนังโฆษณาเพราะมันเราทำเองหมดไงเราแทบจะต้องกำหนดเสื้อผ้ากำหนด location ถ่ายทำเราก็ต้องแทบจะวาง frame ตัดเองอะไรเงี้ย
และตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวของคนที่ทำดีเพื่อสังคมในช่วง iSocial ครับ
ช่วง iSocial
ร้านสู้แค่หมดนี่นะคะเกิดเมื่อปี สี่สิบ ในช่วงนั้นเนี่ยป้ามีหนี้สินจากการซื้อที่ดินประมาณ สี่ล้านบาท ก็ไม่ทราบว่าจะทำอาชีพอะไรก็เปลี่ยนไปได้หลายอาชีพจนกระทั่งโรงงานหนึ่งขายไก่ให้ในราคาที่ว่าถ้ารับเป็นตันหรือเป็นพันๆโลในราคาที่ต่ำป้าก็ได้ไก่จากจุดนั้นมาส่งโรงเรียนเป็นโครงการหางวัน เมื่อไก่เหลือเนี่ยก็ให้เด็กทานฟรีผู้ปกครองซึ่งตามมาก็บอกว่าอย่าทานฟรีเลยขายเถอะในราคาถูกก็ได้ ผู้มีพระคุณของป้าท่านหนึ่งนะคะ ท่านช่วยตั้งชื่อให้ว่าร้านสิบบาทสู้แค่หมด สู้แค่หมดก็คือหมายความว่าคือหมดหนี้นะคะ ธุรกิจสิบบาทเนี่ยป้ากล้าพูดเลยว่าไม่ว่าใครจะไปทำเนี่ยป้าว่าอยู่ได้ เพราะว่าประเทศไทยเรายังมีพื้นที่นะคะในการที่จะปลูกพืชผักขึ้นมา เพราะถ้าหากเราปลูกขึ้นมาจากแผ่นดินเนี่ยถือว่าต้นทุนตรงนี้เป็นศูนย์ เมื่อต้นทุนตรงนี้เป็นศูนย์เนี่ยราคาสิบบาทเนี่ยก็ยังขายได้ ส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาระยะหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าจิตอาสาเลี้ยงไก่ก็นำไข่ไก่มาให้บางทีตื่นเช้าเปิดร้านขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นผักตั้งอยู่หน้าร้านโดยหาคนให้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกคนร่วมด้วย แล้วก็ความสุขตรงนี้ก็คิดว่าไม่ขึ้นราคาลูกค้าค่ะขายจนกว่าจะหมดแรงในราคาสิบบาท ชีวิตป้าในในทุกวันนี้นะคะป้ามีความสุขมากความสุขทุกวันนี้ก็คือการที่ได้ทำอาหารสิบบาทให้กับลูกค้าแล้วก็จะรู้กันในร้านว่าถ้าคนไหนไม่มีเงินทางร้านให้กินฟรีค่ะยิ่งให้เนี่ยก็คือยิ่งได้อะการที่เราเป็นผู้ผู้ให้เนี่ยเราจะมีความสุข
เวลาเราอ่านเจออะไรข่าวสารอะไรเราก็เก็บมันไว้อย่างครั้งอย่างอ่านหนังสือพิมพ์ในบ้านผมจะแหว่งแหว่งมากเลยตัดเก็บตัดเก็บคือไม่อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้แต่ว่าขอตัดเอาไว้ก่อน